สวัสดีค่ะแหม่มมาคอนนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Marconi The Marconi Luxury House นะคะ อ่าเป็นโครงการบ้านเดี่ยว สอง ชั้นมือหนึ่งค่ะ ขนาด สามสิบอ่าหกสิบสาม ตารางวา สาม ห้องนอน สอง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ สอง ห้องครัว หนึ่ง ห้องแต่งตัวนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่นะคะ ขนาด สอง ชั้นนะคะ บนทำเลนะคะ ติดถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบหก นะคะ อยู่เยื้องๆกับ ไทยวัสดุ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับศูนย์โตโยต้านะคะ อยู่ใกล้ๆกับบริษัท ไอ อาร์ พี ซี นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเดินทางมานะคะ เส้นถนนเลี่ยงเมือง ถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบหก นะคะ ก็จะเห็นว่าโครงการหมู่บ้านด้านหน้าเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์ ด้านหลังเนี่ย จะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์นะคะ ซึ่งโครงการนี้เป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะคะ แล้วเราก็มาซื้อที่ดินเปล่านะคะ แล้วก็ทำการปลูกสร้างบ้านเดี่ยว สอง ชั้นมือหนึ่ง หกสิบสาม ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องครัวนะคะ จอดรถได้หลายคันเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ด้านหลังบ้านหลังนี้เลยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ สไตล์โมเดิร์นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้บ้านเดี่ยวมือหนึ่ง ไม่มีค่าส่วนกลางติดถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบหก แบบนี้นะคะ อยู่ใจกลางเมืองระยองนะคะ ห่างเซ็นทรัลเพียง สองถึงสาม ไฟแดงเท่านั้นนะคะ ก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ เดี๋ยวทางเราส่งพิกัดให้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ โทรเข้ามา ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ ทางเราจะส่งพิกัดเข้าไปให้ลูกค้านะคะ เดินทางสะดวกมากๆนะคะ นัดหมายเข้าเยี่ยมชมได้เลยนะคะ สำหรับหลังนี้นะคะ ราคาไม่แพง เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันด้านในกันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นถนน ลาดยางมะตอยแบบนี้นะคะ ทั้งโครงการถนนในโครงการหมู่บ้านระยองซิตี้พาร์คเนี่ย ถนนดีมากๆนะคะ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อเลย ทุกซอยนะคะ ถนนดีมากๆนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวบนพื้นที่ หกสิบสาม ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องครัวนะคะ เป็นสไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะคะ หลังคาด้านบนที่เห็นนะคะ มีหลังคานะคะ เป็นหลังคาเมทัลชีทบุกันร้อนหลบไว้อยู่ด้านในนะคะ เพื่อเพิ่มเพิ่มความเป็นโมเดิร์นให้กับตัวบ้านนะคะ แล้วก็ลักษณะของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็น ถ้ามองดีๆจะเป็นแบบตัว C สองตัวนะคะ C โค้ง สอง C เป็น Double C นะคะ ชั้นบนกับชั้นล่าง ตรงที่ลุงด้านล่างเขาเดินอยู่ ตรงนี้เป็นโรงจอดรถ สามารถจอดรถภายใต้อาคารเนี่ยได้สองคันนะคะ บนพื้นที่ หกสิบสาม ตารางวา ด้านหน้าพื้นที่เหลือเยอะมากๆสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะคะ ในโครงการหมู่บ้านระยองซิตี้พาร์คที่นี่ก็มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่หลายหลังเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ สามารถทำสระว่ายน้ำพูลวิลล่าด้านหน้าบ้านได้เลยนะคะ มีพื้นที่เหลือนะคะ ตัว รั้วกำแพงบ้านเดี๋ยวเราทำให้ใหม่นะคะ ลูกค้าตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวทำให้ใหม่แน่นอนนะคะ แล้วก็ช่วงประตูโรงจอดรถเนี่ยกว้างแน่นอนนะคะ ให้ช่างเว้นระยะไว้แล้ว เดี๋ยวลูกค้าลองมาดูตอนที่เราทำเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ระหว่างนี้ถ้าอยากมาเยี่ยมชมดูขั้นตอนระหว่างการก่อสร้างก็เรียนเชิญนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ ที่เว้นไว้นี่ก็คือเป็นบานหน้าต่างกระจกประตูกระจกทั้งหมดนะคะ ก็จะเห็นแบบว่าได้บ้านที่มีความโปร่งมากเวลาขึ้นไปยืนอยู่บนชั้นสองตรงนั้นนะคะ จะเป็นบานกระจกทั้งหมดเลย แล้วก็ระเบียง ระเบียงก็จะเป็นกระจก temper นะคะ ตอนนี้ช่างกำลังตัดกระจกอยู่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เป็นส่วนของบริเวณพื้นที่ว่างด้านหน้าบ้านนะคะ สามารถทำสระว่ายน้ำเป็นพูลวิลล่าได้เลยนะคะ พื้นที่เหลือเยอะมากๆนะคะ หกสิบสาม ตารางวา แล้วก็สามารถจอดรถภายในตัวโครงสร้างบ้านนะคะ ได้สองคันสบายๆนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณส่วนของโรงจอดรถ ด้านซ้ายมือจะเห็นว่ามีตัวระเบียงยื่นออกมาตรงนั้นก็คือสามารถเดินเข้าไปห้องครัวได้เลย ไม่ต้องเดินผ่านห้องโถงนะคะ เดี๋ยวเราใส่บานประตูกระจกให้ด้วยตรงนั้น จะได้บ้านที่มีความโปร่งมากๆ เพราะว่าใส่บานกระจกค่อนข้างหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าชอบบ้านที่มีช่องหน้าต่างเยอะๆ แล้วที่นี่อากาศดีลมเย็นมากๆนะคะ เดี๋ยวเราปูกระเบื้องโรงจอดรถให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำทางโรงจอดรถยาวไปถึงด้านหน้าประตูเลยนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณสวนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของตัวบ้าน สามารถเดินรอบตัวบ้านได้นะคะ ก็พื้นที่โดยรอบของตัวบ้านเนี่ยระยะเว้นก็คือสองเมตรกว่ารอบด้านเลยนะคะ แล้วก็ส่วนของกำแพงทั้งสี่ด้านนะคะ เดี๋ยวเราทำรั้วขึ้นสูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะคะ รั้วค่อนข้างสูงเลยเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับคุณลูกค้านะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่บริเวณห้องโถงของตัวบ้านนะคะ ห้องโถงเนี่ยจะเป็นฝ้าเรียบแต่งหลุมแบบนี้นะคะ แล้วก็โถงเราแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ จะเป็นส่วนของห้องโถงโซนรับแขก ก็คือบริเวณที่เรายืนอยู่ แล้วก็ห้องโถงส่วนที่เป็นพื้นที่สำหรับห้องเอ่อครอบครัวด้านหน้าตรงนั้นนะคะ ตรงนี้เป็นบานกระจกไซส์ใหญ่เลยนะคะ จะเป็นบานสี่เหลี่ยมผืนผ้าบานกระทุ้งนะคะ ทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่ง นี่ถ้าลูกค้ามาจะสังเกตเห็นนะว่าด้านด้านหน้าของตัวบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้ แดดแรงลมดีอากาศเย็นทั้งวันค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องโถงนะคะ ฝ้าเรียบแต่งหลุมแบบนี้โคมไฟเป็นไฟดาวไลน์แล้วมีโคมไฟห้อยให้ทั้งสองจุดนะคะ พื้นกระเบื้องเป็นแกรนิโต้ลายหินอ่อนทั้งหลังนะคะ ทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองนะคะ เพื่อนบ้านรอบๆเราก็จะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ แล้วก็พอมาตรงมุมตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเป็นพื้นที่บันไดขึ้นสู่ชั้นสองแล้วก็ทางเชื่อมไปยังห้องครัวนะคะ ด้านหน้าตรงนั้นเป็นส่วนของห้องห้องโถงส่วนของรับแขกนะคะ ตรงจุดที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงในส่วนของพื้นที่ Family นะคะ ห้องครอบครัวนะคะ แล้วก็บริเวณตรง บันไดตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องเก็บของให้ด้วยนะคะ ปูกระเบื้องให้เต็มยาวเข้าไปถึงข้างในเลยนะคะ ตรงบันไดตรงนี้เดี๋ยวมีราวบันไดนะคะ กำลัง อบสีอยู่นะคะ บันไดก็จะเป็นลายหินอ่อนใส่คิ้วกันลื่นให้นะคะ ถัดมาส่วนนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องครัว อย่างที่ชี้แจงไปตอนแรกว่าถ้าเกิดเราจอดรถตรงนี้ ตรงพื้นที่โรงจอดรถตรงนี้นะคะ โรงจอดรถก็ทำฝ้าเดี๋ยวใส่ไฟดาวไลน์ให้นะคะ สามารถเดินเข้ามาด้านข้างได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินผ่านห้องโถง เพื่อเดินทางเข้าสู่ห้องครัวตรงนี้เราทำเป็นครัวครัวฝรั่งให้นะคะ และเดี๋ยวจะมีครัวครัวไทยให้ด้านนอกด้วยนะคะ จะมีติดฮูดดูดควันกับมีเตาเตาแก๊สให้ด้วยนะคะ นี่ เป็นปูกระเบื้องลายหินอ่อนทั้งหลังนะคะ แล้วก็มีในส่วนของห้องน้ำของชั้นที่หนึ่งนะคะ กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ห้องน้ำไซส์ใหญ่มาก แล้วก็เป็นแบบ built-in พื้นที่ช่องเก็บของแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้กับลูกค้าครบถ้วนเลยนะคะ ไม่ต้องแบบเจาะเอา อะไรมาแขวนนะคะ เพราะว่าเราทำช่องเก็บของ built-in ไว้ให้ครบเลยนะคะ ถัดไปเราจะพาไปชมชั้นที่สองกันนะคะ ในส่วนของก้าวบันไดเนี่ย ลูกค้าบางท่านอาจจะรู้สึกว่า บันไดสั้นไปหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะมีผู้สูงอายุอะไรเงี้ยนะคะ สำหรับใครที่ใส่รองเท้าเบอร์สามสิบเจ็ดนะคะ อันนี้คือ รวมรวมใส่รองเท้าขึ้นด้วยนะคะ ไซส์สามสิบเจ็ดก็คือเหยียบได้เต็มแผ่น แต่ถ้าเกิดเราถอดรองเท้าเนี่ย ใครที่แบบ เท้าไซส์แบบสี่สิบสองก็คือเท้าผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะ ก็ยังเหยียบได้เต็มแผ่นค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องบันไดช่วงสั้นนะคะ บันไดนี่คือแบบทำไว้ให้เดินง่ายปกติของทุกไซส์เลยนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของ ช่องแสงนะคะ ของโคมไฟระย้า เดี๋ยวเราจะมีโคมไฟระย้าติดให้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องแสงเปิดเข้ามาตอนคืนเวลาเราเปิดโคมไฟ เพื่อนบ้านด้านนอกมองเข้ามาก็จะมีมิติเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ชั้นสองแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะมีโคมไฟระย้า โคมไฟระย้าความยาวเมตรห้าสิบนะคะ จะห้อยลงมาตรงนี้ก็จะพอดี แมทช์กับตัวช่องแสงที่เราตั้งเอาไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของราวบันไดนะคะ มีราวบันไดกันตกให้นะคะ ตรงนี้เดินขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นห้องนอน ห้องที่หนึ่งนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าช่องหน้าต่างเราช่องใหญ่แล้วก็เราได้วิวต้นไม้ของเพื่อนบ้านเข้ามาเพิ่ม ความเรียบ ความสงบ ความร่มเย็นให้กับห้องนอนนะคะ สวยงาม ฝ้าเป็นฝ้าหลุมแบบนี้นะคะ ฝ้าหลุม พื้นจะเป็นพื้นแกรนิโตลายหินอ่อนทั้งหลังนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สองก็จะมีช่องหน้าต่างให้สองช่องแบบนี้ จะสังเกตเห็นว่าห้องนอนที่หนึ่งก็ได้วิวของต้นไม้ ห้องนอนที่สองก็ได้วิวของต้นไม้นะคะ ไม่ติดกับเพื่อนบ้านค่ะ พื้นหินอ่อนนะคะ แกรนิโตลายหินอ่อน ได้ฝ้าเรียบทั้งหลังนะคะ ฝ้าเรียบแต่งหลุม แต่งหลุมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของชั้นที่สองนะคะ เราตกแต่ง built-in ห้องน้ำให้ด้วยนะคะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง มี partition กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ สำหรับลูกค้าที่แบบชื่นชอบการใช้ชีวิตอยู่ในห้องน้ำขัดตัวนวดตัวนะคะ ก็เราได้ดีไซน์ออกแบบพื้นที่ห้องน้ำไว้ให้น่าอยู่อาศัยเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ถัดไปจะเป็นส่วนของห้องนอนหลักนะคะ Master Bedroom นะคะ ห้องนี้เนี่ยที่เห็นเป็นเปิดเปิดสองด้านตรงนี้ คือจะเป็นบานกระจกบานเต็มนะคะ ลูกค้าจะได้แบบชมวิวโปร่งๆแบบนี้เลย นอนชมวิวตอนกลางคืนได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านด้านข้างทั้งสองด้านตรงระเบียงตรงนี้ ก็จะเป็นกระจก temper ใสๆนะคะ สามารถเดินออกไปรับลมชมวิวได้เลยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เป็นบานกระจกทั้งหมดนะคะ Master Bedroom เข้าออกด้านนอกได้สองช่องนะคะ ช่องนี้ก็ออกได้ ช่องตรงนั้นก็ออกได้นะคะ แล้วก็เป็นห้องที่มีห้อง walk-in closet นะคะ ห้องนี้เป็น walk-in closet สำหรับคุณผู้หญิงที่ชื่นชอบ ห้องที่แบบเป็นห้องส่วนตัว บรรจุเสื้อผ้าได้อย่างเต็มที่ เครื่องประดับได้อย่างเต็มที่ ห้องนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ เป็น walk-in closet นะคะ มีบานช่องแสงให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะคะ เป็น master bedroom ที่เรียกได้ว่าครบมาก ห้องน้ำก็ built-in ให้ครบแบบนี้เลยนะคะ built-in ให้ครบแบบนี้เลยสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบนะคะ บ้านเดี่ยวสองชั้น แล้วก็ได้ห้องนอนแบบที่เป็นแบบคล้ายๆกึ่งพาโนรามา คือแบบ take view ได้เลย เป็นแบบมุมตัว L แบบนี้เลยนะคะ ที่เห็นว่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราใส่กระจกให้นะคะ อีกไม่เกินสิบวันก็จะติดกระจกให้นะคะ แล้วฝ้าก็เป็นฝ้าเรียบแต่งหลุมแบบนี้นะคะ ใส่กระจกให้ครบเลยนะคะ แล้วก็มี walk-in closet ให้ด้วย มีห้องน้ำในตัวแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโครงการ The Marconi Luxury House นะคะ ก็เป็นบ้านเดี่ยวขนาด สอง ชั้นนะคะ พื้นที่ หกสิบสาม ตารางวานะคะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มี walk-in closet ให้อีกหนึ่งห้อง มีครัวไทย มีครัวฝรั่งนะคะ จอดรถภายใต้ตัวอาคารได้ สอง คัน ถ้าจอดเต็มพื้นที่ก็ได้ถึง หก คันนะคะสำหรับที่ลูกค้าอยากได้พื้นที่ประมาณนี้ แล้วอยากทำพูลวิลล่าด้วยก็สามารถทำได้นะคะ บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการหมู่บ้านระยองซิตี้พาร์คนะคะ ในราคาเพียง สามล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะคะ เป็นบ้านมือหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ ทางเรายินดีบริการยื่นกู้ให้ฟรี หรือถ้าลูกค้าจะซื้อสดเรามีส่วนลดให้นะคะสำหรับทุกท่านที่สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางเพจบ้านระยองเดอะมาโคนี่ เพจอ่า พิมพ์คำว่า The Marconi ก็จะขึ้นเพจหลายเพจนะคะ ให้ลูกค้าได้รับชม หรือจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ หรือก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวนะคะ หรือโทรเข้ามาติดต่อได้เลย หรือจะเป็นทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะมาโคนีไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ